สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
มาจามเอ็นเด้อพี่น้อง
อ๋อถ้าพี่น้อง แมงไม้เข้าตาว่านี่เบิ่งดูตาเฮาจนนั้นยังบ่ออกโตบักใหญ่น่ะพี่น้องเอ้ย
บ่มียาดอกตายาดอกจามแม่ก็เบิดแล้ว
ยังคัดอยู่ บ่มียาล้างตามาเลยอื้อหือ
เป็นชื่ออีก
ตื่นมาปวดกลางคอเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยเสียงตู้เขาเจ้าดังอีหลี
ลืมเลย
นอนบ้านน้องน้ำคืนที่สองเสียงตู้เขาจะเปิดแบบอื้อหือ
แบบแบบเกมเลย
แบบสะใจไปเลยเขาเฮ็ดน่ะหลังคา มันดังตืดๆตืดๆพู้นแหละ เลยนอนบ่หลับ
เบิดเลย
มาแล้วก็มานอนอยู่เรือนหาก็ออกมาเนี่ยบ่ทันกินข้าวเช้าพี่น้อง ลักจามเอ็นจามอีสานหั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ความ
มันเหลือแต่เอ็นแต่หยังมันนี่แหละ แต่ได้จามกินข้าว เอ็นที่เราซอยออกจากกระดูกมันเด้พี่น้อง ได้จาม
นี่เด้ สอง
งั้นเราเอาอีก
จาก
ได้สิบ
กระดูกมันพอได้จามกิน
จาม
หิวข้าวตอนนี้เด็กๆแซวๆอยู่
กล้วย เรามีก้อนกล้วยนะมีอีก
เมื่อคืนนี่
สบายดีป่ะลูก
เมื่อคืนนี่น้องหลีดกับ
สบายสบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะ
น้องกอดบ่
น้องหลีดกับน้องก๊อตนอนนำเฒ่าแม่ <laughs> สองมื้อแลงนะสินอนอีกอยู่
นอน
มื้อแลงก็นอนว่าซั่น
เฮาเฮาชิมาลินนำ
<laughs>
ปีเตอร์ชุนเตอร์สองคนไหนเฮานอนนำอีกได้
เนอะ
เนิ่นเนิ่นเนิ่น
ยันแม่มึงหาย
จ้า
แต่แม่มึงหายอืม
บอกว่าเฮาอยากมาก็มา
ฮะ
ถ้าบ่อยากมาก็บ่มา ถ้ามีมะขามปอกฮักบ่ได้มาคันมีบ่มีคันบ่มีฮักก็มา
บอกว่าได้คืนนี่
บอกบ่ได้เด้สิบห้าโล
ได้เขาซื้อโลเท่าไหร่
อืม ลงแล้วเด้
หืม
ลงเลยมะขามนะ
โลสามพัน
เอ
ของเฮาเลยยังบ่ได้ขึ้นอยู่
อ จักโลจังหวัด
กินไปเฮ็ดอันนั้นดอก
จักโลจังหวัด ร้อย
ปอกไว้นึ่งกินยามนะ ซื้อกะทิมาใส่เจ้าขากเจ้า
มันอยากบูดไปยักหางกะทิ
มันรู้จักไง
จักแล้ว
ให้สิมาโลเด้
หิวข้าวอย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ได้กินตับหลัง
เดียว
ตัวเด้ค่ะ
มันก็กินได้กินตับหลัง
โลหนึ่งสามพันกีบ สิบโลมันเหมือนมาสามสิบหนึ่งบ่ เออสิบใหม่ก็ได้
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อกินข้าว
สบายดีป่าลุงสบาย
ลบได้บ่มันเหนียวแต่แท้
สวัสดีป่าลุง
ดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงเขียนจุกไง
ฮะฮะ ฮะ
อย่าพากันกิโลเด้อ
สบายดีป่า
นี่
ยอมกินเด้อ
ลุง
นี่
มันบ่หลาย
นี่ไม่น่าครับ
สบายดีพี่น้อง
เอาเข้ามาเสียนๆก็เข้ามา
เดี๋ยวกูอยู่ข้างพี่ ได้
โอ้ยจะยัง
มากดเนี่ยไปก็ได้
ไปเลยนั่นไปอีกนึง
โอ้ยเขาก็คือ
นับไปอีกไหม
โบเนียเด้
อ่ะเขามาไหมเนาะ
ข้าวเหนียว
ใช่ป่ะ
เขา
เอาลงโต๊ะกูไปหมด
ใจแหละ ใจ ยอมเด้อเด็กเด้อ
เออ
ป้าเธอเพิ่นกินเลยทางน่ะ
หยิบพอแล้วนี่เลยเนาะ
อ่ะ
นับไปด้วยเขา
ฮะเนี้ยแป
นั่งนั่ง
นั่งดูนี่นั่งนี่เออนั่ง
กินลูกกิน กินร้อยกิน เออเพิ่นถือน้ำมันแหละอีอีนี่
อืม ประมาณนั้น
นี่นะ
ประมาณ
มันก็รถจักรหรือว่า
กิโลได้คุณพ่อ
อืม
บ่แม่นน้ำมันอันนี้มันน้ำ
ก็คือใส่
แล้วไปนั่งกินข้าว
มันเขาต้องกินเอาเด้อ
กินข้าวกินข้าวสะฮะ
มาไปรุ่นค่ะ
กินเท่เนี่ยจ้ะจะไม่ได้กินข้าวจ้ะ
แม่จะไปดีตาลุงและ เบียร์คุ้มเออเจียวคุ้ม
พอสดี สำเร็จ อืมจะมังนาวแตกอีกยิงบีบมังนาวแตก
เอ๊ะ เอ๊ะ
กระเพาะน้อยสิโลเด้อ มันบอก
ทำพวกเหมือนไปทำมาหมื่น
อืม มันไปแค่
เลยเลย
คนอยู่ชายคนเดียวคน
ตะเลยค่ะ
บอก
ให้ครัดอ่อน เยอะ อืม แต่บะขุมยุบนะคือกับผักสลัด
ภาครัฐอะไรไหนเนี่ย
ไงปะเนี่ย
อืมแบบนี้เก็บเก็บเก็บ
อืม
พักรัฐเป็นสำคัญกับพักรัฐอยู่เรื่องทำเนี่ย
ล่มเป็นเอาไว้หมดนี่
เริ่มเลย
ตื่นมาก็ล่มใครอยู่มันล่มนั่น ที่พุ่นก็สิไปไว เวลาขี่รถไป
ดัก รถไงละ
เราเนี่ยพลาดนะเด้อ
อืม
ใครไม่อิ่มซิมนะโอ้ย จะหายใจบ่ออก โคตรโพ
เป็นบะหมี่อะไรนั้นละ
อืม
ต้องขี่รถไปอย่าง
ขนาดว่า
อืม
อันใจจะมันอยู่อ๋อ มันใจกี่พุ่น
ถึงเรื่องน้ำมันหน่อยเนาะ
ทำมาแต่น้ำมัน
รถทางน้ำมัน งาเมื่ออะมันได้มันติดนะ
มันก็คิดจะเขาเหนียวเว้ย
ไม่แบกขึ้นมา
เจอล้างมือนะบ่หันพอ
ให้มันมาอยู่ประมาณอยู่มา
จะเนียมเด้
อืม
อ่ะให้พ่อกิน
เหนียว
กินได้หำกินได้มือกับมือเจ้าของ
ไปเห็นเพื่อนแม่น้ำเลย
ไปเลยก็ไปยืนเบิ่งเฉยเลย
หืม งงบ่
เออไปเลยไปยืนเบิ่งเฉยเลยบ่เปล่าบ่จริงยังอีนะ
จิบข้าวจิ้มหนึ่งอยู่นอกชูชูจะแห้งคือกันบ่จ้ะ วัน
คือคือคือเก่า
นั่งซื่อๆและ ไปปากไปกิน
จะยืนเบิ่งค่ะก็เลยรอได้ยืนอยู่ละ
มันงงบ่เนาะ อ่าทุกคน เพิ่นหาเลือกตัวเองหายิกนะฮะ
ให้ ให้ว่าสิน้ำงามค่ะ
ใช่
เนย มามามาเต่า
ง่ายเอาดึงมานำเหรอ หยุดมา
พามาหา
เอามาก่อนเพราะว่า
โอ้ยคือลมแห้งอะ
เจ้ามาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยหมุนบ่ เอามา
ตามใจมันนะร้อย ตามใจมันหลุด
เข้ากับตังกับขนมตังมีพี่น้องเอ้ย
มันเย็น
ไม่ได้ข่าวไม่ใช่เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่คือเขาอย่างมันเบิ่งคือเขากันเลย จะไม่แห้งบ่
กินเด้อเด้อ เก็บจับเอ็น
กินน้ำตอนหนึ่งมา
เชื่อ
ไม่กินเขาก็ไม่น้อย
ดึง
เชื่อ ฮะ เอาเขาเพิ่งอยู่ก่อน แข็งแท้
อืมไม่กินโลนะ
เบิดเข่าเลยช่วย พอกินเช้าวันนี้
เลยแล้วมันบอกเลือดเลยเลย เขาเริ่มเหนียวซะ
กินก็ไม่บูดจกมาอีก กินไม่บูดตำมะหุงก็ชูไปเลย
อืม
ยังน้อยก็
ยังหน่อยอย่างตามเนาะ
อืม
ผักซะก่อน ตำมะหุงคุยกันเด้อ ก็ปักสลัดมันดู
นี่ตกไปเข้ามาเลย
หลายคน จกมาแม่มเขา จกได้บ่ กินบ่เบิดเอาไว้ผักสลัดกะ
เคยมา
เขาก็น้ำเหนียวแต่
อืม มาข้าวอุ่นนี่ข้าว
เหนียวให้เลย
เบิ่งอยู่บ้าน
นะเป็นนาน
มันมันใครที่จะมาหุงมันอิ่มค่ะ เนาะ ใช้สินพักมันนี่สิ คืองามอยู่ เนาะ
ๆกลับมา
เบิ่ง แซ่บอยู่บ่จัก หืม
กลาง
ฮะ
กลาง
ไม่ใช่จางมันก็จางนะสมผักของมันสิแซ่บ
มา
นี่บ่เห็นตำเจียวเลย
เจียวคักอยู่เด้อ อาหารเบิดอีกโอ้ย อยากกินตำบักหุ่งจังอะ
นั้นจะมาหุงอยู่บ่ได้
ถ้าเรามาหุงอ่ะ
โอ้ ไก่น้ำสัก เว้นนั่นคือได้ไก่เอ้ย
จับได้ไหม
มันขา
ปะ
ลาแล้วพี่น้อง
มีเกี่ยวเขา
กูจำเจียว
ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง เด็กๆเต็มเลย
จับ
โอ้ยบ่ว่าน้ำเต็มไห้แต่มันเต็มกว่าซ้ำนะทุก
จำเจียว
เจ็บตาพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อหัวหายเด้อดีเด้อ
แมงใหม่เขา
กินน้ำซะก่อน
เศร้าจักเถื่อ
ใหญ่
ไปค่อยสิกินเงียงมันเด้อ บ่ว่าน้ำเต็มไห้แต่แท้ลูกกระทะ